สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ กับสรุปหวยลาวพัฒนานะคะ งวดประจำวันที่ 29 เนาะ วันพุธที่ 29 นะคะ ซึ่งเป็นวันโกนนะคะ แอดจะสรุปทั้งหมดทั้งมวลทุกสูตรที่แอดมีนะคะให้นะคะ ทั้งสูตรล้าน สูตรแอด สูตรทุกสูตรค่ะ รวมทุกสูตรเลยนะคะ อันนี้รวมสรุปทุกสูตร จะเป็นตัวใหม่แล้วนะคะ เราจะไม่ย้อนตัวเก่าให้ดูตัวเก่าแล้วนะคะ เราจะมีแต่ลงตัวใหม่ก็คือสรุปของตัวใหม่ค่ะ งวดของวันที่ 29 เลยนะคะ เพราะว่าเราก็ลงคลิปแยกไปให้แล้วเนาะ แล้วแอดก็จะปักลิงก์นะคะ ปักลิงก์ข้างล่างให้นะคะ เผื่อใครอยากที่จะดูคลิปแต่ละคลิป คลิปแยกแต่ละคลิปของแต่ละหวยนะคะ แต่ละสูตรเนาะ ก็จะปักลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็ไปดูกันได้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดนะคะ ทุกแนวทางที่แอดลงไปนะคะ แนวทางใหม่ๆนะคะ ที่แอดนำเสนอเนาะ จะได้หมานได้เฮงได้ปังไปด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมีเลขธูปให้นะคะ เลขธูปพรุ่งนี้ก็จุดธูปอีกนะคะ เพราะว่าแอดสรุปให้ตั้งแต่ตอนกลางคืนแล้วเนาะ สรุปไว้นะคะ ตอนเช้าจะได้ไม่สายทุกคนนะคะ ถ้าแอดก็ตั้งเวลาไว้นะคะ มาดูนะคะ ลาวพัฒนาของวันที่ 29 สูตรหลักนะคะ ให้ไปสูงเลยค่ะ 789 นะคะ 78 79 70 88 89 80 98 99 90 นะคะ แล้วก็มี 77 แอดแถมให้เลยนะคะ ไหนๆมันก็มี 88 มี 99 แล้วก็เลยให้ 77 ไปเลยนะคะ แถมไปเลยนะคะ ในตารางมี 7961802 นะคะ 7961802 789 780 799 790 889 880 899 890 ซึ่งในตารางนะคะ ในตารางมีเบิ้ลหามน่ากลัวโอกาสมาสูงเลยนะคะ เกือบ 50% เลยนะคะ เปอร์เซ็นต์ที่ เพราะว่าสูตรนี้นะคะ สูตรนี้ถ้าเวลาให้เบิ้ลหามทีไรไม่ค่อยอยากจะพลาดนะคะ แต่รอดู รอดูค่ะ รอดู แต่ขอให้เป็นตัวที่เรามีนะคะ จะมาตัวไหนก็ช่าง ขอให้เป็นตัวที่เรามีเราไปเนาะ 236 239 นี่เป็นเลขธูปนะคะ เลขธูปเดิมเนาะ อันนี้ก็ 289 ก็เป็นตัวแปลงนะคะ ก็คงจะได้ 89 กันไปเนาะ สำหรับเลขธูปก็ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วย ต่อมาก็มาดูแนวทางนะคะ แนวทางของสูตรล้านแคปไว้เลยเด้อค่ะ หรือว่าไปแคปตัวของมันเลยก็ได้นะคะ ไปแคปตัวของ ลืมเขียน 30 อีกแล้ว เดี๋ยวนะคะ เขียน 30 ให้ก่อน 30 นี่นะคะ แอดเขียนให้เนาะ แอดแถมให้เองนี่แหละค่ะ 30 นะคะ สูตรของร้านนะคะ เป็นวันโกนเนาะ ให้ไปที่ 03 นะคะ 05 06 02 นะคะ อันนี้มันชนกับชุด 16 หางเนาะ แล้วก็ 02 เป็นตัวที่นางชอบนะคะ 02 20 แล้วก็ 09 นะคะ ตัวเจาะของ 0 นะคะ ตัวเจาะของ 3 นะคะ 35 36 32 39 นะคะ ตัววินนะคะ 053 296 นะคะ 053 925 692 นะคะ อันนี้ก็ 30 นะคะ เอาไปหมาน เอาไปเฮง เอาไปปังกัน แอดจับอันนี้มาอันนี้นะคะ นี่แอดแถมเองนะคะ แอดแถมเอง ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกคน แอดก็แจ้งอยู่นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรค่ะ เข้ามารับชมรับฟังเป็นแนวทางกันได้ ไม่ว่ากันนะคะ ไม่ว่ากัน ก็ดูเป็นแนวทางเนาะ ถ้าชอบก็จัด ถ้าขัดก็ผ่าน ตัวไหนไม่ถูกใจก็ไม่เอาแล้วเนาะ อันไหนมันไม่ถูกใจไม่ถูกชะตาเรา เอาอันที่มันถูกใจถูกชะตาเราค่ะทุกคน มาดูสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมนี่ สูตรดั้งเดิมให้ดูก่อนเลยนะคะ สูตรดั้งเดิมบางท่านยังติดตามสูตรดั้งเดิมอยู่นะคะ สูตรดั้งเดิมงวดก่อนนี่ก็เข้าไปที่ 3 นะคะ เข้าไปที่ 3 เนาะ เดินมา 1 งวดแล้วนะคะ หลังจากหลุด 4 งวดนะคะ สูตรดั้งเดิมงวดนี้ให้ไปที่ 75 นะคะ ให้ไปที่ 75 เอาไปพิจารณากันดู เห็นเนาะนี่เนาะ เห็นเนาะ นี่ค่ะ งวดที่วันที่ 29 นะคะ สูตรดั้งเดิมของเรา แอดรอดูก็อยู่ค่ะ ว่ามันจะเดินยาวไหมนะคะ สูตรนี้ว่ามันจะไปได้ไหม หรือว่ามันจะหลุดแล้วนะคะ ดูกันเลยนะคะ ให้ไปที่ 75 นะคะ ดูเป็นแนวทางไว้ก่อนเนาะ เพราะว่าเรามีสูตรใหม่ที่เด็ดกว่านะคะ รอดูว่าสูตรใหม่จะไปได้ไหมวันพุธนี้นะคะ ถ้าสูตรใหม่ไปต่อได้ สูตรดั้งเดิมก็คงจะเก็บไว้ในตำนานก่อนนะคะ แล้วก็เลขดับนะคะ เลขดับให้ดูก่อนเลย ดับงวดนี้ก็ให้ไปที่ดับ 4 นะคะ ดับ 4 เนาะ หลายๆ ท่านก็คงดูคลิปกันไปแล้วนะคะ นี่นะคะ งวดวันที่ 29 นะคะ พฤษภาคมนะคะ แอดให้ไปที่ดับ 4 นะคะ ดับ 4 ดับทั้งบนทั้งล่างนะคะ สูตรของแอดจะดับทั้งบนทั้งล่าง เอาไปพิจารณากันดู แต่ถ้าเด่นชนดับให้เลือกเด่นนะคะ สูตรของใครเด่นชนดับกับแอดให้เลือกเด่นนะคะ หวยบ่แม่นเลือกดับเด้จ้ะ มันมาแล้วซวยแล้วเด้นี่ แต่ว่า 4 ก็ไม่มาเลยนะคะ มาแค่งวดเดียวนะคะ จาก 11 งวดนะคะ 4 มาแค่งวด 147 แล้วก็ไม่มาเลยนะคะ งวดนี้ก็พิจารณากันดู ให้ไปที่ดับ 4 นะคะ ขอให้ดับอยู่ค่ะ ขอให้ดับอยู่นะคะ ดับอยู่ทั้งบนทั้งล่างนะคะ เพราะว่าสูตรแอดดับบนล่างนะคะ เป็นสูตรดับบนล่างเลย นี่นะคะ เป็นสูตรหลักเนาะ สูตรหลัก สูตรหลาน สูตร แล้วแต่ชอบค่ะ แล้วแต่ใครชอบนะคะ มาดูสูตรใหม่ตัวเด่นของเรานี่เลยนะคะ สูตรใหม่ตัวเด่นของเรานะคะ เข้าไป 7 งวดติดนะคะ 7 งวดติด เปิดตัวงวดนี้นะคะ นี่เปิดตัวงวดนี้เลย เปิดตัวงวดนี้เนาะ เพิ่งจะเปิดตัวนะคะ ก็ขอให้ยาวไปนะคะ งวดนี้ให้ไปที่ 91 นะคะ เด่น 91 ค่ะ ตัวสูตรใหม่ของหลาน เอ้ย ตัวสูตรใหม่ของสูตรใหม่นี่ค่ะ เปิดตัวเด่นสูตรใหม่เนาะ ให้ไปที่ 91 นะคะ ให้ไปที่ 91 ก็ขอให้สูตรเดินยาวค่ะ สูตรเดินยาว สูตรเดินดีปังๆ ไปเลยนะคะ อย่าได้ติด อย่าได้ขัด อย่าได้สะดุดล้มตรงไหนนะคะ ขอให้มันหมาน มันเฮง มันปัง มันปังทุกสูตรเนาะทุกคนเนาะ นี่มาดูตัวเจาะนะคะ ทุกคนมาดูตัวเจาะสูตรนี้เลยนะคะ ตัวเจาะสูตรนี้นะคะ วันพุธนะคะ ตัวเจาะสูตรใหม่งวดก่อนไม่เข้านะคะ งวดก่อนไม่เข้านี่ให้ไปที่นะคะ วันที่ 29 วันโกนด้วยนะคะ ทุกคน ให้ไปที่ 96 98 90 92 16 18 10 12 นะคะ แล้วแอดก็แถม 19 ให้ด้วยนะคะ แถม 19 ให้ด้วยนี่ค่ะ แอดก็อยากจะแถมนะคะ เผื่อมันจับคู่กันเองนะคะ จะได้ไม่เสียใจนะคะ เหมือนสูตรของหลานนะคะ เอาแอดก็อยากเฮ็ดแบบน้อยตัวบ้างอะไรบ้างเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าวินทำไม่ได้ค่ะ โอ้ วิน 6 ตัวแอดทำไม่ได้ค่ะ ขนาดวิน 7 ตัวยังไม่เข้าเลยนะคะเนี่ย 9680217 นะคะ 9680217 ที่แอดติด 9 ติด 1 ติด 7 ไว้ เพราะว่ามันเด่นค่ะ มันเด่นมากๆ เลยนะคะ แต่ว่าแอดเลือก 91 นะคะ เป็นตัวเด่น 7 ก็ไม่ยอมค่ะ 7 ไม่ยอมน้อยหน้าก็เลยเอานี่ 7 ก็เลยได้อยู่ในวินนะคะ ในวิน 7 เด่นมากนะคะ 917 นี่ 7 ก็เด่นมากๆ เลยนะคะ ทุกคน รอดูว่าวันศุกร์นี้มันจะเด่นกับเราไหมนะคะ อันนี้เป็นตัวเจาะสูตรใหม่ดูก่อนนะคะ ดูเป็นแนวทางก่อน ตัวเจาะยังไม่โอเคนะคะ แต่ว่าตัวเด่นโอเคนะคะ แอดก็อยากลองเจาะดูค่ะ ลองเจาะดูสูตรใหม่นะคะ เจาะไว้ก่อน ส่วนตัวนะคะ ไปสูตรไหนนี่แล้ว ไปมันทุกสูตรนี่แหละค่ะ จัดไป แต่ว่าที่หลักๆ เลยนะคะ ก็คงเป็น 16 หางนะคะ 16 หางอย่าฟ้าวหลุดเด้อ หลุด วันพุธนี่อัดหนักอัดเต็มนะคะ วันศุกร์นี่ตัวใครตัวมันนะคะ แต่ว่าหวยไปคนละทิศคนละทางที่นอกบ้านนี่ ก็ใกล้เคียงกันนะคะ แต่ว่าแอดไม่มี 90 นะแม่ แอดเราไม่มี 90 ค่ะทุกคน แต่ว่าหลายๆ สูตรก็ให้ 90 เด้ มันสิกลับหัวเป็น 90 อยู่บ่ ระวังเด้อ ระวังเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆ สูตรให้ 90 เลยนะคะ มาดูกันนะคะ ลาวพัฒนาสูตร 16 หางนะคะ ลาวพัฒนาสูตร 16 หาง วันพุธนะคะ วันพุธที่ 29 ขอให้ผ่านไปได้อีกหนึ่งวัน เป็นวันโกนด้วยนะคะทุกคน อัดมันค่ะ 15 16 17 18 นะคะ 05 06 07 08 95 96 97 98 นะคะ แล้วก็ 85 86 87 88 นะคะ ตัวนี้เป็นแนวทาง 16 หางนะคะ ชุด 16 หางที่แอดจะไปนะคะ ส่วนสูตรดั้งเดิมไม่มีตัวเจาะให้นะคะ ให้แต่ตัวเด่นไปก่อนนะคะ ช่วงนี้ให้แต่ตัวเด่นไปเลยนี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ สูตรที่ตัวเองจะไปก็โชว์นานๆ หน่อยนะคะ แล้วก็ลองของสูตรหวยสูตรล้านมันเดินดีก็สิมักสูตรล้านแล้วแอด อุแต่นางก็มั่นใจของนางนี่แหละค่ะ 03 งวดนี้นะคะ เอานางก็มั่นใจของนางแล้วค่ะหวยแอดก็สิไปน้ำเขาแล้วเบิ่งส่งค่ะ <laughs> เอาตัวที่เราชอบค่ะทุกคนแล้วก็มีเลขธูปให้พรุ่งนี้ก็อย่าลืมมาลุ้นเลขธูปกันเด้อค่ะ เพราะว่าแอดก็อัดคลิปไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเลยนะคะ อัดคลิปไว้ตั้งแต่ตอนกลางคืนเพราะมาอัดตอนเช้าไม่ไหวค่ะ เดี๋ยวไม่ทันทุกคนนะคะ ตั้งเวลาไว้เลยค่ะ เดี๋ยวให้มันลงไปเองของมันนะคะ ตั้งเวลาไว้นะคะ ทุกคนจะได้ดูไวๆนะคะโอ้รอแอดตื่น4 โมงสิตื่น10 โมงเนาะ10 โมงนี่สงสัยสิได้ตื่นมาอันจุดเลขธูปพอดีค่ะ เอาไปพิจารณากันดูนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ แตก3ตัวตรงเด้อนะคะ อันนี้เป็นชุดสรุปนะคะ ชุดสรุปก็นี่แหละค่ะรวมทุกสูตรนะคะ รวมทุกสูตรให้ทุกท่านเอาไปพินิจพิจารณาไปวิเคราะห์กันดูนะคะ ถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ ทุกแนวทางที่นำเสนอเน้นย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ แนวทางเผื่อมีตัวไหนตรงใจตัวไหนโดนใจนะคะ ก็จะได้จัดเนาะหลายๆท่านก็เก่งนะคะ หลายๆท่านก็เก่งเอาลองเอาไปพิจารณากันดูว่า9มันจะมาอยู่ไหมแต่ว่าน่ากลัวจังเลย09นะคะ วันที่29ซะด้วยโอ้ข่อยคือบ่มี2บัดนี้ว่าแต่2หายไปไหนทุกคนมันมาก็มาเนาะโอ้พรุ่งนี้วันโกนเนี่ยค่ะ ทุกคนจะเบิ้ลไหมหวยจะเบิ้ลไหมวันโกนนะคะ วันโกนเนาะวันโกนวันที่30วันพระวันที่30อ้าววันที่29โอ้30วันพระ31นู่นเนาะมันออกอีกรอบนึงนะคะ แล้วก็ไปหวยไทยนะคะ วันที่31ตอนเย็นนี้แอดว่าจะไลฟ์สดพูดคุยอยู่นะคะ หลังหวยออกนะคะ แต่ว่าดูสถานการณ์ก่อน <laughs> ดูสถานการณ์ก่อนนะคะ พร้อมที่จะคุยกันหรือเปล่านะคะ วันศุกร์นี่เป็นวันที่อันตรายนะคะ พักได้ก็พักว่ะเอาสำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังครบทุกสูตรแล้วเนาะเลขดับเลขล้าน สูตรใหม่ สูตรหลัก โอ้ครบทุกสูตรแล้วค่ะ ลงให้ครบหมดแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะ ขอให้โชคดีแตก3ตัวตรงนะคะ เอาให้ได้เด้องวดนี้ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ